ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์นะครับ อ่า ในการทำ อ่า อ่า เกษตรนะครับ ก็คือการปลูกถั่วนะครับ อ่า อ่า เรื่องของเพลี้ยนะครับ เพลี้ยถั่วนี่ครับ ก็รู้สึกว่าสิเป็นปัญหาพอสมควรนะครับ อืม ก็เลยหาลองวิธีนะครับ ที่ว่าบ่ใช้สารเคมีนะครับ ก็คือใช้ไอ้สวนไอ้ตัวนี้ สิใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ซันไลต์นะครับ กับน้ำผสมกันก็คืออัตราส่วนคือ อ่า ไอ้ ไอ้น้ำส้มสายชูสามช้อนแกง ซันไลต์หนึ่งช้อนแกง น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ผสมกันแล้วก็ฉีดครับพ่น ฉีดพ่นให้เปียกนะครับหม้องที่มีเพลี้ยนะครับ อ่า รู้สึกว่าได้ผลดีนะ อ่า นะครับ เพราะว่า โตเพลี้ยนะครับ เพลี้ยนี่พาหะมันก็คือ คือมดดำนะครับ มดดำมันสิ สิเป็นตัวพาหะนำ นำเพลี้ยมานะครับ นำเพลี้ยมานะครับ เวลาก็เพลี้ยนี่สิกิน ดูดกิน เอ่อ ยอดอ่อน ดูดกิน เอ่อ ไอ้ใบนะครับ แล้วก็ฝักอ่อนจั่งซี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นมดดำก็สิกิน อ่า น้ำหวานจากไอ้ ไอ้พวกเพลี้ยนะครับ ที่มันเกาะอยู่เนาะ นี่คือการ อ่า พึ่งพาอาศัยกันเนาะนะครับ อ่า หลังจากส่วนหนึ่งนะครับ อ่า ก็คือวิธีภูมิปัญญาโบราณผู้เฒ่าบอกมาคือ เอามดแดงมาขูใส่นะครับ สังเกตเห็นบ่ครับ ใน ในถั่วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันสิมีมดแดงเกาะอยู่นะครับ เกาะอยู่ใน อยู่ในถั่วนะครับ เกือบทุก เอ่อ หน่วยเนาะนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันดูแลนะครับ บ่ให้เพลี้ย อ่า มารบกวนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพลี้ยน่าจะเบิดเนาะครับ น่าจะบ่มีมาแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ได้ผลพอสมควรนะครับ วิธีนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า ภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งคือการปลูกดอก ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองมันจะมีกลิ่นฉุนครับ ไล่แมลงต่างๆนะครับ ที่เป็นศัตรูพืชนะครับ ก็ถือว่าป้องกันได้ระดับหนึ่ง หรือสิเอาไปไปคั้นแล้วก็ฉีดก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับพี่น้องเรานะครับ ท่านใดที่สนใจก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าผมทดลองเบิ่งก็ถือว่าได้ผล เป็นที่น่าพอใจได้ผลดีนะครับ คือ เอ่อ เราก็ได้ผักกินที่ปลอดสารพิษนะครับ ดีต่อสุขภาพของเรานะครับ ก็ประหยัดงบประมาณนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัด อ่า ร่างกายเรานำครับ บ่ต้องเอาร่างกายเราไปเสี่ยงกับสารเคมีครับ สำหรับมื้อนี้ก็ อ่า มีสาระดีๆมาฝากส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ